ก็อีผู้สาว ไปได้สำนักแต่ว่าตัวน้องมาก็คงบอกไปกอดไปกอดไปดอมดมไปยาม อยู่กอง โอ้ยใจหายใจหายใจหายสมบัติใจอายผู้สาวใจตำหนักตาสั่งตัวมาบ่เป็น นึกว่าเจ้า มีผัวตลอดกระสางมาตัวให้ไอ้ลงเสือในคนของนาง นึกว่าเจ้า มีใบได้เกินแสงจันทร์สวรรค์ตัวไอ้เพื่อใจไปนอน มากับผัว ไอ้
มีใครมากับผัวมั่งวันนี้
ก็อีผู้สาว มากับผัว ไอ้ มันคงจะจะ ค่อยโทรมาให้ กันก็อีผู้สาว
ดีเจ วิ ไอ เอส ภาพยนตร์สุรินทร์
Let's go!
กาโตสไตล์เทศนายุคใหม่ผ่อนคลายผ่านโซเชียลญาติโยมทั้งหลายเจริญพร ฟังธรรมไม่หลับคาโต ถ้าได้ฟังหลวงพี่กาโตสะพายย่ามชมพูฮัลโหล มีที่ไหน อวดสีฟ้าฟ้าสีเหลืองคุยกันเรื่องธรรมะบายใจคุณโยมทั้งหลาย มาฟังทางนี้
คุณแม่ท่านใดมัวแต่เต้นจนลืมลูกนะมาดูด้านหลังดีเจด้วยนะ
หลวงพี่กาโตทำคนออนไลน์ชี้ทำนำ
น้องมิลินนะฮะมาประกาศหาแม่อยู่ฮะ
ง่ายๆสไตล์หลวงพี่กาโต
บ้านพิงพวยฮะ
แน่นอนว่า ตัวหัวเราะ
คุณแม่น้องพิงพวยและหาลูกด้วยนะครับหลังบูธดีเจ
ยุคใหม่เดินสายเพจยูทูบติ๊กต็อกทั้งหลายกดไลค์ก่อน ธรรมะช่วยแทรกกับมุก สุขภาพใจ
คุณแม่โพะฮะ
ความสุข ได้ข้อคิดและความสนุก
สงสัยอยู่หน้าจอแน่เลย
ขวดสีฟ้าฟ้าสีเหลืองคุยกันเรื่องธรรมะ
คุณแม่มัวแต่ปล่อยเหรอปล่อยผีเหรอ
มาฟังสักนี้
เวรกรรมดิ้นจนลืมลูก
นะโมตัสสะภะคะวะโตหลวงพี่กาโตทำคน
ออนไลน์ชี้ธรรมนำสุขสว่างทางใจธรรมะง่ายๆสไตล์หลวงพี่กาโต
ใครจะไปยกมือขึ้น
One, two, three, let's go!
ดอกแดงพอถึงปลายแรงก็ร่วงโรยฝนก็ตกหอยก็ถึงเวลาเข้ามาขอฝนคนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านหมอที่จากไปโดนโอ้โห พิษยังโกรธต้องยังกอดยังต้องยังโกรธต้องเฮายังเฮายังต้องเฮายังทุ่มหอมกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างไกลโอ้โห ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อยหายเหนื่อยคือหวนมาเป็นดินอีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านหามาบุญเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกกอดฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้มันแดงเป็นกล้วยตกอวยอ้วนให้มันกล้วยเป็นหวีโอ้ฮะโอ้ บุญบังไฟเดือนหก
งานบุญบ้านเราฮะมันต้องยิ่งใหญ่อะ
ถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาบ้านต้องทุกข์ต้องโศกกลับขึ้นมาวันน้ำกันสักครั้งกลับขึ้นมาลองเล่นต้มสักทีโอ้ฮะโอ้ โอ้ฮะ โอ้ฮะ ว่าสาวลอยสงกรานต์คอยเจ้าว่าดาวคิดฮอดเด้จนหัวใจปวดร้าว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 จากว่าดาวไปอยู่ไกลแห่บั้งไฟด้วยกันปีก่อนอายยังอำพรนำเจ้าเดินอายยังอำพรคิดถึงเจ้าคิดถึง เจ้า
มีงานบุญงานบ้านงานวัดงานประจำปี
มาโอบกอดความ
ติดต่อเอ็ดภาพยนตร์มาสมโภชนะครับไม่มีคำว่าผิดหวังแน่ฮะ
พักใจให้หายเหนื่อยหายเหนื่อยหวนมาเป็นดินอีสาน
กระโดดสูงสูง
บังไฟเดือนหกกลับบ้านหามาบนเดือนหกบังไฟคอยฝนมันตกกอดฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้มันแดงเป็นกล้วยตกอวยอ้วนให้มันกล้วยเป็นหวีโอ้ฮะโอ้ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านหามาบนเดือนหก หลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านหามาต้องทุกข์ต้องโศกกลับมาวันนั้นกันสักครั้งกลับมาลองเล่นต้มสักทีโอ้ฮะโอ้
หนาวแบบนี้ผมไม่อาบน้ำผมงานผมปากแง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 ถ้าใครจะ อาบก็อาบไปเลยถ้าหากว่าคุณอยากได้สมอเลยหนาวๆแบบนี้ผมขอ bye bye เพราะว่าผมนั้นยังไม่อยากตายจะเอาชีวิตไปเสี่ยงกับน้ำหนาวๆแบบนี้ผมไม่อาบน้ำผมยานผมสักแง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 กถ้าใครจะอาบก็อาบไปเลยถ้าหากว่าคุณอยากได้สมอเลยหนาวๆแบบนี้ผมขอ bye bye เพราะว่าผมนั้นยังไม่อยากตายจะเอาชีวิตไปเสี่ยงกับน้ำ
วัดมาในช่วงสุดท้ายช่วงนี้ครับนะ แถมแถมแถม แฟนเพลงภาพยนตร์รออีกนิดหนึ่งอะ
หนาวแบบนี้ผมไม่อาบน้ำผมยานผมสักแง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 กถ้าใครจะอาบก็อาบไปเลยถ้าหากว่าคุณอยากได้สมอเลยหนาวๆแบบนี้ผมขอ bye bye เพราะว่าผมนั้นยังไม่อยากตายจะเอาชีวิตไปเสี่ยงกับ
เสื้อไอเอสใกล้จะหมดแล้วนะครับนะ ตอนนี้แถมสติกเกอร์เหลืออยู่สองสามใบเท่านั้นเองฮะ
หนาวแบบนี้ผมไม่อาบน้ำผมยานผมสักแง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 กถ้าใครจะอาบก็อาบไปเลยถ้าหากว่าคุณอยากได้สมอเลยหนาวๆแบบนี้ผมขอ bye bye เพราะว่าผมนั้นยังไม่อยากตายจะเอาชีวิตไปเสี่ยงกับน้ำ
เป็นสติกเกอร์อย่างดีนะครับกันแดดกันฝนนะ สนอหน้าตาโตเออ ประกาศนะครับใครทำกุญแจรถมอเตอร์ไซค์หล่นหายเดี๋ยวมาดูได้ที่บูธดีเจฮะ ยี่ห้อฮอนด้านะครับ ดูด้วยนะเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้ฮะ
มันเยอะกันเอา ต้องสรอกสมัคร เดินลิงที่มันอยู่หลังบ้านมอด ยอดรักเนยเป็นเรื่องเอาเอ เดินจีที่มันอยู่หลังบ้านมอด ยอดจีเป็นเรื่องเอาเอ ตัดกันตัดสิ่งทำไมเอ้ยอย่าเยอะพลักปักมิงเอ ตัดกันตัดสิ่งทำไมเอ้ยอย่าเยอะตัดปักมิงเอ ก็เคยสักน้ำเลือดเลือดเสร ตาโตตึกมืดโอรเยอะ เคยสักน้ำเลือดเลือดเสร ตาโตตึกมืดโอรเยอะ เลือดใจน้ำ บังคมบังเอกมากเรื่อง เลือดใจน้ำ บังคมบังเอกมาก ตาโตตึกมืดโอรเยอะ มันายเอ้ยเอ็นจังใจ ตาโตตึกมืดโอรเยอะ
กุญแจมอไซค์ฮอนด้านะครับใครทำหาย
ใจ
มาดูได้ที่บูดีเจฮะ
ตัวมาติดมัน เอาเอ้ยพระปักมิงไป ตัวมาติดมัน เอาเอ้ยพระปัก
มีกุญแจมอไซค์แล้วก็มีดอก
กเลเกิดมัน
มีลูกกุญแจด้วยนะครับนะ
ตาโตตามาตึกพระในเกลือนกเลเกิดมันายเอ้ยตนาเจอ ตาโตบานมาตึกพระในเกลือน ตัวมาติดมัน เอาเอ้ยไม่พระปันเตือน ตัวมาติดมัน เอาเอ้ยไม่พระปันเตือน ลูกมาพระปักมิงกันเออ ตาโตจะเราพรึก ลูกมาพระปักมิงกันเออ ตาโตตะกายเราพรึกเออ
อ่าตอนนี้มีคุณพี่สุดหล่อนะฮะเก็บโทรศัพท์ได้หน้าจอฮะ
ต้องเลี้ยง
ใครทำหายเอ่ย
ตาโตเลี้ยง
เดี๋ยวยี่ห้ออะไรเนี่ย
ลอมบอกเลยอายุว่าต้องเลี้ยง ตาโตมีตึก
เอมี่ฮะสีน้ำเงินนะ
ตาตา
มาดูได้ที่บูดีเจครับ
เอาเอ้ยในชักเองยัง ตัดตัดลงไปจ้ะ ยังนานแล้วโอ้ยยาวเลยกาย
ยอม กดไลค์ใน story ฉันดีและฉันรีบ go อยากจะรู้เธอชอบคนแบบไหน พอจะครอง
ประกาศหาช่างจ้าฮะ มีเพื่อนเราพบด้านหลังเครื่องฉายครับ
ตรงใจไม่ว่าคนไหน อยู่สู้เธอ ก็คนนี้อยากจองไว้ไม่อยากให้ใคร ก็พบเจอ รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly อ๋อแต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยชอบคนหนุ่ม
ขอต้อนรับวัยรุ่นจากบ้านกะหวันด้วยนะ
ปล่อยเธอไปกับเด็กหนุ่ม good boy เตอเตอหน่อยให้ได้ให้ได้ให้ได้เกว เยอะเยอะหน่อย winning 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 เฮ้บลาบลาหน่อย no matter what they what they say เอาชนะใจเธอทำไมมันยากจัง คนนี้อยู่ตรงท้ายแต่ว่าคนนั้น เธอ
พี่น้องสลอเก็บพวงกุญแจได้อีกพวงครับ
ไว้
ของใครเอ่ยนะ
ใคร
น่าจะเป็นกุญแจมอไซค์ฮะ
รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุย
ของสำคัญนะครับดูด้วยนะครับกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือกุญแจรถ
มาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy
เมื่อกี้เจ้าของโทรศัพท์มารับไปแล้วครับ เขาเปิดหน้าจอได้ก็ถือว่าเป็นเจ้าของฮะ
ต้องปล่อยชอบคนหนุ่ม ชอบจริงๆไม่ได้มาหลอก
ความมันในช่วงท้ายๆช่วงนี้แล้วนะครับนะ
เธอก็ดูออก
ถึงเวลาเราหยุดเลยนะครับเราไม่บอกว่ากี่เพลงอะ
บอก
แต่รู้ว่าใกล้แล้ว
ตรงนี้ให้เธอมาก่อน ชอบจริงๆไม่ได้มาหลอก ไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออก ถ้าเปลี่ยนใจเธอก็มาบอก รอตรงนี้จะก่อน
ได้สตออยู่ไม่ลองแต่หน้าไม่มองก็แล้วกัน รักใครรักจริงไม่คิดหรอกความจะไม่ชื่อฉันก็ไม่เป็นไร อยากให้เธอมอง ข้างใน ว่าภายในใจนั้นมันใสซื่อไม่เคยหลอกใคร เป็นกระบือ จะลองจับมือแล้วเดินไปด้วยกันพี่จะพาน้องลงใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังพี่จะพาน้องตกหมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมกันด้วยกันสองคนพี่จะพาน้องไปแลนั่งลงโนราเที่ยวงานชักพาซื้อสัตว์ประเพณีไปขอพรในใครสุขใจวัดเจดีย์คอยฟังเรานี่รักกันตลอดไป ว่า
ว่ามาในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับนะ
ว่าอ้ออาอ้อเอ ว่าอ้อเออ้ออา
กุญแจรถยังเหลืออีกพวงหนึ่งฮะของใครครับ
น้องรักนา
ดูด้วยนะครับ ฮอนด้านะฮะยังไม่มีคนมาเอาฮะ
อยาก
เมื่อสักครู่นี้เวฟเอาไปแล้วครับ
ตา มีแต่ของดีดี ไหว้พระธาตุนครศรี ลบมาจันดี กราบขอทันครา พอวันบายบายไปนั่งต้องคงชิง พี่รักใครรักจริง อะไปไม้ไปไม้ พี่จะพาน้องลงใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังพี่จะพาน้องตกหมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมกันด้วยกันสองคนพี่จะพาน้องไปแลนั่งลงโนราเที่ยวงานชักพาซื้อสัตว์ประเพณีไปขอพรในใครสุขใจวัดเจดีย์คอยฟังเรานี่รักกันตลอดไป ว่า พี่จะพาน้องลงใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังพี่จะพาน้องตกหมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนพี่จะพาน้องไปแลนั่งลงโนราเที่ยวงานชักพาซื้อสัตว์ประเพ
จดีย์ไปขอพรไอ้ไข่สุขใจวัดเจดีย์ขอให้สองเราได้รักกันตลอดไป
วัยรุ่นวอเอ๊ะเอ๊ะ เวรกรรมลูกมาประกาศหาแม่อีกแล้ว น้องตัวเล็กใส่ชุดสีฟ้าๆนะ อุ้มไว้ก่อน มีแต่แม่ประกาศหาลูกนะงานนี้ลูกประกาศหาแม่ เอาลูกใครหายมารับด่วน เอาดูลูกตัวเองด้วย ร้องไห้ใหญ่เลยฮะด้านหลัง
Imagínate, tú y yo en la playa, la arena, el mar, el sonido de las olas recorriendo todo tu cuerpo. Bésame, tócame y baila conmigo.